ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ มาแบบงงๆ วันนี้ อุ้ย ดูหัว ขออนุญาตยังไม่แต่งตัว เพราะว่าตื่นเต้นแบบซีเรียส ไม่ได้ซีเรียสหรอก กำลัง คลิปนี้ขออนุญาตมาตามหาเจ้าของบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งแพรวาเพิ่งตื่นเนาะตอนนี้ แล้วทีนี้มีคนส่งของมาให้แพรวา ซึ่งจะมาแบบนี้เนาะ เป็นถุงแบบนี้ ฟึบฟึบ แล้วก็ไม่มีชื่อคนส่งจ้ะ ซึ่งใครปะยกมือฉายไฟด้วยนะจ๊ะ แพรวาจะได้ขอบคุณถูกเนาะ ส่งข้าวเหนียวมะม่วงมาให้แพรวา มาในถุงนี้จ้ะทุกคน นี่ ข้าวเหนียวมะม่วงแม่วาลี จากไหน ช่วยต้องไปตามหาทุกคน <laughs> ไปต้องไปตามหาคนส่งมานะนี่น่ะ ว่าใครส่งมา ใครส่งมายกมือฉายไฟขึ้นด้วยว่า ใครส่งมาให้แพรวา แล้วอันนี้ของแพร <laughs> สั่งมา เดี๋ยวเราค่อยมากินกันรอบหลัง พี่น้อง เพราะปกติอ่ะ จะมีคนจะสั่งของให้แพรวาก็จะทักแพรวาก่อนใช่ไหม อันนี้ก็คือส่งคุณปัญญพรวิวแบบว่า แล้วเขาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร อันนี้นะไม่บอกเลยว่าจากไหนจากใคร ซึ่งแพรวาก็นั่งงงอยู่ว่า เพราะปกติถ้า FC ส่งมาก็จะส่งไลน์หรือส่งข้อความมาบอกแพรวาก่อนเนาะว่าอะไรยังไงส่งมาอะไรอย่างเงี้ย ได้ มีข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งของใคร บอกแพรวาหน่อยค่ะ เพื่อจะได้ขอบคุณถูก <laughs> ตอนนี้นั่งงง นั่งงงในดงกอ ในดงกล้วย ว่ามีคนส่งมา FC ขอบคุณนะ ถึงไม่ว่าจะเป็นใครก็แพรวาก็ต้องขอบคุณก่อนเลย เพราะว่าเรามาแบบงงๆ ขอบคุณจากใจที่คิดถึงแพรวา ที่เป็นห่วงแพรวาเนาะ แบบว่าอยากส่งมาให้แพรวากินจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยมากินมาชิมกันเนาะว่า รสชาติเป็นอะไรยังไง แต่ตอนเนี้ยแพรวายังไม่อาบน้ำเลย ดีใจทุกคน ทุกวันก็จะมีของนู่นนี่นั่นมาส่งมาให้แพรวา แบบว่าจนพี่เขาถามว่าพี่ทำอะไรเหรอ ว่า <laughs> พนักงานโรงแรมอะถามว่าพี่เป็นใครเหรออะไรเงี้ย ซึ่งแพรก็บอกว่าอ๋อไปทำเป็นช่องเป็น YouTube อะไรเงี้ยเนาะ เขาก็อ๋ออ๋อเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูอะไรเงี้ย ซึ่งทุกคน มันคือนี่แหละ มันคือมิตรภาพเนาะ ซึ่งเดี๋ยวแพรต้องตามหาคนส่งให้แพรนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวแพรกิน แพรขอบคุณมากทุกคน ขอบคุณในความเมตตากรุณาอุเบกขาที่มีให้แพรวา เพราะว่าก็นี่แหละจ้ะ แพรไม่กลัวอ้วนดอก เพราะว่าแพรเลิกกลัวนานแล้ว มันอ้วนแล้วไง มันเลยคำว่าอ้วนมาแล้ว โอ้ยเนาะ ห่ามึงเอ้ย แบบนี้ พี่เขาก็แบบว่า เออ เพราะว่าพี่ ทุกคนนั่นแหละจ้ะ แบบว่าสั่งให้แพรวา เออ อยากให้ได้กิน กลัวแพรวาอด อีก 2 วันเท่านั้นจ้ะ แพรวาก็จะออกจากไอ้นี่เลยจ้ะ ออกจากโรงแรมเนาะ แล้วก็ เรียกว่าอะไร ก็จะกลับบ้านเนาะ แผนก็คือเล่า เออ กระเทินตามหาเจ้าของข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ จะเล่าแผนให้ฟังเลยว่า แพรวาก็จะกลับบ้าน โคราชเนาะ ซึ่งใครที่อยู่โคราชแล้วอยากเจอแพรวาก็ จะไปหาได้อยู่บ้านนั่นแหละจ้ะ แต่ก็อย่างว่านะ แต่ว่าโคราชไม่มีโควิดแล้วแหละเนาะ ก็ไปหาได้เจอกันได้จ้ะ แพรวาก็พูดคุยได้ตามปกติอะไรอย่างงี้เนาะ แพรก็เป็นคนอย่างนี้แหละจ้ะ แต่ก็นัดแพรวานิดนิดนึง เพราะว่าแพรจะไม่ค่อยอยู่บ้านเนาะ ช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยแพรจะต้องไปธุระเยอะมาก ก็นั่นแหละจ้ะ ถ้าจะไปใครอยากไปหาแพรวาน่ะ หลังจากวันที่ประมาณวันที่ 13 12 12 ลงไปถึงประมาณวันที่ 19 อ่ะ แพรเองจะอยู่โคราช แต่ว่าเอาเราจากหลังจากวันที่ 7 น่ะก็อยู่จ้ะ แต่ว่าแพรน่ะจะมีธุระไปหลายที่มาก แพรอาจจะไม่ได้อยู่บ้าน แพรอาจจะไม่ได้สะดวกคุยด้วยอะไรอย่างงี้เนาะทุกคน ซึ่งเขาเรียกว่าอะไร แพรจะอยู่บ้านจริงๆเลยก็คือหลังจากวันที่ 12 ไปก็คือจะชิลๆอยู่บ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ก็คือจะเล่นอยู่เลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรไปเรื่อยเปื่อยของแพรนั่นแหละจ้ะ แล้วก็นั่นแหละ ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าใครอยากเจอเนาะ ก็นั่นแหละ อยากเจอก็มาหาได้จ้ะ แต่ก็ถ้าไกลก็ไม่ต้องมา ถ้าใครอยู่หัวหิน หัวหินก็ประมาณวันที่ 19 จ้ะ หัวหิน 19 เจอแพรวาได้ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปอันนี้ก่อนไหม จะขอบคุณเขาเนี่ย ไม่รู้จะไปขอบคุณเขาทางไหนเนี่ยน่ะ ไม่มีชื่อจ้ะ ไม่มีชื่อเสียงเรียงนาม ไปจะขอบคุณใคร ฮักเขาแต่บุญเฮาน้อย โอ้ เดี๋ยวไปตามหาเจ้าของข้าวเหนียวมะม่วงก่อน วันนี้ไป เมื่อวานนี้ไปตรวจโควิดแล้วเนาะ เรียบร้อย ก็รอผล แต่จริงๆก็ไม่น่ามีอะไรหรอกจ้ะ ก็น่าจะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเตรียม วันเสาร์ก็จะเตรียมเก็บของนะ เพราะว่าวันอาทิตย์น่าจะออกประมาณ น้าแพรมารับเนาะ ตอนแรกแม่จะมารับ แต่ว่าแพรก็กลัวแม่เหนื่อย เพราะว่าแม่เนี่ยค่อนข้างจะ แกก็เจ็บกระดูก ปวดกระดูกอะไรของแกออดแอดๆเนาะ แพรก็เลยคิดว่าเดี๋ยวให้น้าไปส่งดีกว่า น้าเนี่ยก็คือแม่นมนั่นแหละจ้ะ แม่นมแพรวา ซึ่งเขาอยู่กรุงเทพฯเนาะ ให้เขาไปส่งแพรโคราช แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกัน ไปเจอแม่อยู่โคราชทีเดียว เพราะว่าแม่ถ้าขับรถมาจากกรุงเทพฯเนาะ เอ้ย จากโคราช มาถึงก็ต้องกลับเลยเงี้ย ก็นั่งรถแบบนานๆ แบบหลายหลายชั่วโมง เพราะก็กลัวแม่จะปวดเนื้อปวดตัว เพราะว่าแกก็ป่วยนิดๆ ออดๆ แอดๆ ของแกอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวค่อยไปน้าไปส่งแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้าน แต่ว่าถ้าจะให้ไปเองนะ แม่ไม่ให้ไปเองนะจ๊ะ แม่ก็เป็นห่วงลูกสาวคนเดียวตัวน้อยๆ อะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกแพรบอกว่า เออ ไปแท็กซี่ก็ได้นะแม่ แต่แม่ก็ เออ เดี๋ยวให้น้าไปรับ ให้น้ามึงไปรับอะไรเงี้ย ประมาณนั้น ซึ่งก็โอเคก็ได้อยู่ น้าเนี่ยก็คือน้องสาวของแม่เนาะ ซึ่งนางเป็นแม่นมแพรวาตั้งแต่ไหนแต่ไรแหละ ก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกัน แต่ว่าจะวันสองวันนี่ก็ยังจะเห็นคลิปอยู่ในนี่ก่อนนะจ๊ะ ดูเตียงนอนแพรวายังไม่เก็บเลยจ้ะ ก็แพรวานอนฟังเพลงอยู่ แล้วพอดีเขามาเคาะ เขาก็เลยมีไอ้เนี่ย เขาก็มีมะม่วงอะ ข้าวเหนียวมะม่วงมาให้แพรวาเนี่ย ซึ่ง แพรยังไม่รู้ สรุปตอนเนี้ยแพรก็ยังไม่รู้ว่าของใคร ถ้าใครเป็นของใครเนาะ มาอันนี้เด้อ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เด้อ เดี๋ยวแพรจะได้ขอบคุณถูกเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามีคนแบบว่าไอเนี่ย ก็จะแบบ แพรจะรู้ไงว่าใครส่งมาอะไรเงี้ยจ้ะ เออ ก็นั่นแหละ ก็จะแบบอันนี้นิดนึง ตื่นเต้นว่ามีคนไม่มีชื่อส่งมาให้ <laughs> เพราะปกติแพรจะรู้ไง แล้วว่าใครส่งมาให้แพรอะไรเงี้ยเนาะ ก็นั่นแหละจ้ะ ก็นิดนึง นิดนึง ก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวแพรจะมากินข้าวเหนียวมะม่วงแล้ววันนี้อาหารเย็น อาหารเช้า อาหารเที่ยงของแพรวาเด้อ วันนี้เด้อ จะมีข้าวไก่ทอด มีราดหน้า แล้วก็มีราดหน้าหมี่กรอบ แล้วก็มีสุกี้ ซึ่งอันนี้คลิปต่อไปให้แพรไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน แล้วก็ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ค่อยมาเจอกัน แล้วค่อยมานั่งกินนั่งคุยกันคลิปหน้าเนาะ ก็นั่นแหละจะมาตามหาเจ้าของข้าวเหนียวมะม่วงคลิปนี้ แล้วก็มาเล่าแผนว่าแพรวาก็จะกลับบ้านวันที่ 7 จ้ะ ซึ่งจะมีสารถีก็คือคุณน้า คุณน้าก็คือน้องสาวของคุณนายดวงพรจ้ะ ใครคิดถึงคุณนายดวงพรก็อีก 2 วันก็จะได้เห็น 2 วัน 3 วันก็จะได้เห็นคลิปกับคุณนายดวงแล้วเนาะ หิวข้าวน้ำพริกปลาทูฝีมือคุณนายแม่ละจ้ะ อยากกินก็ผักต้ม น้ำพริกแบบน้ำพริกปลาร้าอย่างเงี้ยจ้ะ คือจะแซ่บเนาะ โอเค งั้นน่ะ เจอกันคลิปหน้า ใครยังไงก็กราบขอบพระคุณสำหรับข้าวเหนียวมะม่วงจ้ะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนที่เป็นห่วง คนที่รัก คนที่เอ็นดูแพรวานะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆ จ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรวานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ